สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NichaBam อีกครั้งนะคะ เย้ หลังจากที่ทุกคนอ่ะเห็นแบบว่าคลิปสองคลิปของเราใช่ไหมแบบเป็นคลิปท่องเที่ยวไปแล้ว มันก็คือแบบเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ ทุกคนที่แบบว่าทุกคนเห็นว่าเราพักผ่อนไปเที่ยวพาไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าจริง ๆ แล้วเราอ่ะมีอีกด้านหนึ่งนะคะ ทุกคน นั่นก็คือ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้า ด้านหลัง เล่นทำไมวะ มามามากลับมาค่ะทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งปิดช่องไปไหนนะคะ ก็เรามาโหมดจริงจังกันดีกว่านะคะ ทุกคนก็คืออีกด้านหนึ่งของเราก็คือแบบด้านการเรียนกับการทำงานนั่นเองค่ะเย้ก็คือตอนนี้เราอะกำลังเรียนอยู่คณะแพทยศาสตร์นะคะ ชั้นปีที่ห้าค่ะทุกคนได้มาฝึกโรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะคะ ทุกคนแล้วก็ช่วงนี้แบบเป็นโอกาสอันดีที่เราแบบว่ารู้สึกแบบถ้าเกิดเราอะจะถ่ายแค่คลิปท่องเที่ยวอย่างเดียว ทุกคนก็อาจจะได้เห็นช่อง channel เนี้ยลงคลิปปีละสองครั้งอะไรเงี้ยทุกคนก็คือแบบช่องร้างไปแล้วตื้อดื้อ นั่นแหละทุกคนก็เลยเป็นเหตุผลที่เราอะรู้สึกแบบอยากมาให้ทุกคนอะเห็นอีกมุมนึงของเราในด้านการเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าคือแบบช่วงเนี้ยแบบเราอะได้โอกาสอันดีทุกคน เพราะว่าเรากำลัง Elective Anes อยู่ทุกคนเย้ก็คือเดี๋ยวเราอะคลิปเนี้ยเราจะพาไปรีวิว Elective Anes นะคะทุกคนก็คือแบบว่าตื่นเต้นมากนะจุดนี้นะคะ โอเคก่อนอื่นขอเกริ่นก่อนนะคะ Elective ก็คือวิชาเลือกแบบเป็นวิชาที่แบบว่าเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะลงเรียนอะไรอะไรเงี้ยแบบแต่ละ rotate ก็คือแบบแต่ละกลุ่มกลุ่มที่วนอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าจะได้เลือกวิชาเลือกที่แตกต่างกันอะไรอย่างนี้ ซึ่งปีห้านะคะทุกคนเขาจะให้ลงวิชาเลือกสองตัว ก็คือแบบลงอะไรก็ได้ที่แบบว่าในในที่เขากำหนดมาให้อะไรเงี้ยประมาณนี้ ซึ่งเราอ่ะก็เลือก Anes กับ Med ไปนะคะทุกคน Med ก็คืออายุรกรรมเนาะซึ่ง Anes อะคือที่เรากำลังวนอยู่ตอนนี้ค่ะทุกคนไปดูกันว่าการเรียนของเราเป็นไงกันบ้างนะคะ
ซึ่ง Elective นะคะ เราจะเรียนด้วยกัน สาม สัปดาห์ค่ะ ซึ่งสัปดาห์แรกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Lecture ค่ะ แล้วก็มีทำ Topic สัปดาห์ที่ สอง นะคะ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังฝึกปฏิบัติการ Lab Skill กับหุ่นจำลองด้วยค่ะ ซึ่งเมื่อเรามาวนแผนกดมยานะคะ ก็มีหลากหลายหัตถการที่เราต้องทำได้ค่ะ เช่นการ Mask with Bag Ventilation ค่ะ แล้วก็การใส่ tube นะคะ หรือว่า อี ที tube ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเปิดเส้น ไอ วี นะคะ แล้วก็มีการทำ spinal block หรือว่า spinal anesthesia หรือว่าการบล็อกหลังนั่นเองค่ะ และสัปดาห์สุดท้ายนะคะ เราก็จะได้เข้าห้องผ่าตัดค่ะ หรือว่า โอ อาร์ นะคะ แล้วก็ได้ทำหัตถการจริงค่ะ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
Finish the day แล้วทุกคนก็คือจบแล้ว last day of anesthetic last day of ดมยาค่ะทุกคน anes บ๊ายบายฝึกดมยา เป็นประสบการณ์ที่เราว่าดีนะ คือแบบสนุกแบบได้ทำหัตถการเยอะอะไรเงี้ย ตอนช่วงแรกก็แบบว่าจะอืดๆหน่อยเพราะว่าแบบเรียนอย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่ว่าพอช่วงหลังอะก็คือได้ทำหัตถการเยอะขึ้นก็รู้สึกแบบดีใจ แล้วอาจารย์ก็อาจารย์ anes ใจดีมากทุกคนคือแบบ number one ทุกคนเลยโอ้ยสภาพฉันอะแย่มากใส่หมวกอะแย่มาก
คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะว่ารอบหน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อนะคะ